สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม เรียกว่ามาแล้วครับผมคลิปนี้คลิปที่ผมรอคอยมานานแสนนานตั้งแต่เริ่มเล่นเปส คือการสอบขึ้น หนึ่งพันหกร้อย ครั้งแรกเลย บอกเลยว่าเป็นครั้งแรกตั้งแต่เล่นมาเลยแล้วก็ผมเลือกแล้ว คลิปนี้การสอบขึ้น หนึ่งพันหกร้อย แต้มไม่รู้ว่าจะแพ้ชนะนะแต่ผมจะใช้ชุดนี้ เป็นทีมที่ผมชอบแล้วก็รักมากๆเลยนะครับ iconic บาเอ้ยไม่ใช่บาซ่าบาเยิร์นอะไรล่ะครับผมใจลอยไปหาบาซ่าบาเยิร์นแหละ ก็คืออาร์เซนอล ทีมรักของผมถ้าพูดถึงชุดนี้นะ คงหนีไม่พ้นปีกซ้ายฮะ โรแบร์ปีเรส ซึ่งมัน มันเป็นตัวแบกของผมถ้าใครแบบติดตามผมมานานๆแล้วนะ คือตัวนี้คือตัวแบกของช่องจริงๆเลยนะครับผมทีมผมประมาณนี้เดี๋ยวไปลุยกันนะครับแล้วก็คลิปนี้ขอสักหกร้อยไลค์ละกันเพื่อเป็นกำลังใจในการสอบ หนึ่งพันหกร้อย ครั้งแรกนะครับผมไป มาครับกดเลยดีกว่านะครับอาร์เซนอลโอ้โหนี่ ระบบยังมันมันยังไม่หายเน่าอีกเหรอครับคุณผู้ชม โอ้โหคือมันก็เน่าเกินนะ โอเคมาแล้วครับเช็คแล้ว โอ้โหระบบมันยังมันยังไม่ปรับปรุงอีกเหรอเนี่ย เกินไปนะพี่โค คือไม่ปรับปรุงระบบเลยนะมาสี่แต้มครับผมคลิปนี้อาร์เซนอลทีมที่ผมเลือกมันแล้วนะครับโอ้โหยังไม่ได้อีกก็ เดี๋ยวนะ เซิร์ฟเหรอครับเนี่ย น่าจะเซิร์ฟใช่ไหมใครรู้บอกผมด้วยนะเพราะว่าผมเจอมัน เยอะแล้วนะ
Okay.
อะไรครับเนี่ยพี่โคคิดจะแบบไม่ปรับปรุงปรับปรุงปิดทรงปิดเซิร์ฟอะไรเลยเหรอครับผม โอ้นี่มันคือปัญหาชัดเจนมากเลยนะการจับคู่นะครับ เฮ้ย หรือว่าเป็นลางล่ะครับคุณผู้ชมการสอบขึ้น มาปุ๊บก็มีเรื่องให้หวาดเสียวแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันชักจะนานเกินไปแล้ว ฮัลโหล ยังไงก็ฝากเข้ามาแล้วก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ให้หน่อยนะผมนี่สอบขึ้น หนึ่งพันหกร้อย ครั้งแรกเลยนะเฮ้ย ถามจริง โอเคมาละมาแล้วหรือเปล่าเซิร์ฟโคตรเน่า จะ หนึ่งพันหกร้อย หรือเปล่ากับฟูลเซนอนนะครับผมเดอะแบกปีแรดโอเช็คแล้ว โอเคอัปเดตแล้วอุ่นใจแล้วครับผม โอ้โหหนึ่งสองเก้าเก้า ได้อยู่นะ สี่แต้มได้ไหมวะ มาดูก่อนครับ ชุดแดงอยู่แล้วครับผมก็ต้องชุดแดงอยู่ละไป โอ้โหเจอแมนยูสี่ตัวเลยนะเนี่ย ฟานไดเดลิกครับประตูปีเตอร์เช็ค เออร์วินคาฟู กองเต้เหรอ คู่หน้าโรมาริโอกับมาคัสบรูโน่นี่นักเตะแมนยูเยอะ เอาว่ะ รอบสั้นกับสโคด้วย มาครับ มาขอให้เป็นเกมที่ดี แต่ถ้ามันไม่ขึ้น ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็รอต่อไปอีกนะครับ แต่ว่าคลิปเนี้ยเป็นเกมแรกคลิปแรกเลยตั้งแต่ผมเริ่มเล่นเปสตั้งแต่โหลดเข้ามาในเครื่องอะ
Well, a very good evening to you,
เกมเนี้ย โอ้โหจ้าสเตเดียม โอ้โหคุณผู้ชม
close to an ideal evening for football.
จ้าสเตเดียมด้วยอะไรมันจะ
There is uh, barely a cloud evident.
เอาว่ะ
The world and his wife have gone to great lengths to be here for
มา ขนาดนี้แล้วครับใจเย็น ไปครับเดอะแบกปีแรด ก่อนเลยเล่นอาร์เซนอลอยู่ในบ้านด้วยจ้าสเตเดียม
a match of great consequence, massive interest in these parts.
บอกเลยว่าโคตรจะมาโคตรจะมาอาชา
Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best.
มาดิ ครับใครดูแบบผม นานๆนะบอกเลยจ้าสเตเดียม นี่ไม่ หมูนะ
The teams I know are pumped for this.
จ้าส เตเดียมไม่หมูนะในบ้านนะครับ
Fantastic scenes in the stands.
มาแล้ว แต่อาจจะหมู
There is a great sense of drama here and a great sense of uh, excitement and expectation.
ก็ได้สวย เปิดแคมป์ ไปฮะ เน้นก่อนครับปีแรดเลยนี่ครับตัวแบกของเราโอ้โหจ่ายติดไม่น่า ชม
And we have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
มาใหม่ฮะ กลางมีสวย ตัก ได้ง่ายมากครับลูก นี้ ดักโคตรง่าย แล้ว
And already we're underway here.
เฮ้ย ใจเย็นพี่ให้ผมเดินสะดวกเถอะพันหก
Jim, who do you pick out as the telling individual today?
โอ้โหลั่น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  โอเค
Yeah,
เฮ้ยเกือบโดนว่ะ
Pierre-Emerick Aubameyang, Peter.
มา
It's his pace that's his main attribute, especially over those first few yards,
เบา โอ้โหฉลับอีกแล้วปีเลส
where he just seems to glide away from defenders,
เอาแหละครับชักจะชักจะ เหวอว่ะ
gets himself into great positions,
ชักจะเวอร์ชักจะเวอร์ เกือบ ไป
and likes to hit it hard and nice and early.
มา
That's a horrible combination for any defence
ตัว เยี่ยมเบิ้ลอีกที
that's trying to deal with him,
วิ่ง
I can tell you that.
โอเค รอไปครับเดอะ
Hard to disagree with that.
แบกพีเรส
It is the sort of situation he thrives in.
แบกหน่อย แบกหน่อยล็อกไปดิ ล็อกไปดิโอ้โห
He's locked his man. Corner then.
ถ้าหลุดนะหลุดเลยนะเมื่อกี้แต่ไม่หลุดไง มา ขอใครก็ได้มาโมงอ่ะ โอ้โหไม่ต้องมีครับผมปีเตอร์เช็คเน้นๆเอาไว้แล้วออกบอลไวมาสวยแมนยูเฮ้ยไปเชียร์ฝั่งตรงข้ามซะแล้วใจเย็นคลิปนี้ผมต้องเอาคลิปนี้ต้องเป็นของผมสวยไปปีแลเติม
Cech catches it safely. Bergkamp
ปีแลเติม
steaming forward.
ตัวไหน
Pires
โอ้โห เดลิก
is onto it and can take it up.
ให้ผมเฉิดฉายหน่อยครับผมเดลิกให้ผมเฉิดฉายหน่อยปีแลน่ะอิเนต้า
Cafu. Iniesta.
มารับสั้นแล้วโยนมาให้นิดนึงมาคัดมาคัดเยี่ยม
Hoists it forward. Bruno Fernandes.
เฮ้ยบูโน่
Bruno Fernandes!
โอ้โหโอเค ออกไป
A real chance and a real let-off.
เกือบไปครับได้เสี่ยว ได้กืดได้การ์ดมาครับปีเตอร์เช็ค
Well, it was hit with great power, Peter, but sadly not great precision.
โอเค คือตอนนี้ขึ้นจับเฉพาะปีแรดเลยนะเพราะว่ามั่นใจเล่นปีแรดมากนะครับเดอะแบกสวยโอบา
Aubameyang.
มาวิ่งเติม
Surely.
โอ้โหโอ้โห
He's going after it.
โอ้โหโอบาโอ้โหเสียดายจัดมาครับสวนกลับขึ้นมาเนี่ยต้า
Iniesta.
โอ้โหไม่น่าเลยไม่น่าน่าจะยัดไปเลยนะแล้วมาเลยครับสามสิบห้านาทีผ่านโอเคโอปีแลสหายไม่เป็นไรแก้ตัวโอบาแก้ตัวนะครับเข้าขวาอย่างนี้
Scholes. Iniesta. Striding forward, going for goal!
ผมขอ เน้นๆ
Oh, shame, that was nicely worked.
ใช่เหรอครับ
And the defence was completely beaten and exploiting that space in behind has proven very effective for them in this game.
โอ้โห เหลือจะ เชื่อ
It's good stuff.
เหลือจะเชื่อผมยิงแบบนี้มากี่ลูกแล้วเนี่ย
Iniesta.
แป๊บนึง สวย ไม่เข้าได้ไง เอาใหม่เบิ้ล
Perez.
สวยโอบาอีกทีนึง
It's Aubameyang.
โอ้โหติดอีก
De Ligt battles to win it back.
ผมไม่เข้าได้ยังไงครับคุณผู้ชม แล้วถึงนะ
The through ball.
ถึงนะโฮดิ้งอ่ะนั่นไงนั่นไง
He's away. Hits one!
โอเคสุ ไปก่อน โอเคหมดครึ่ง แรก
Nil-one with that, the half-time whistle goes.
โอ บายิงไม่เข้าชนเสาไป หนึ่งดอก
The younger team has broken through. It's
โอ้โห
one
พันหกครั้งแรกไปก่อนเลย
change.
นะครับผมไม่ไหวจะเคลียร์ไปก่อนเลยฮะ
Interesting game up to now. But still
ไม่เอาละ ไปก่อนไปก่อน
goals at this stage, but certainly not devoid of action.
ผิดหวังมาก
It is nil-nil here at half-time.
ลากา มา ผิดหวังมากครับเมื่อกี้ คือคุณผู้ชมเข้าใจป่ะมันมันเป็นช็อตที่ผมเวลาผมเล่นน่ะ ผมเล่นปกติยิงปกติเลยเว้ยแล้วมัน
Whistle goes, and we start the second half.
มักจะเข้าแต่มันไม่เข้าลูกนี้ไง
A tight old game so far.
โอ้โหร้อนเลยเอาใหม่ลา
Can that change now?
กา เยี่ยมความหวังของพ่อนะลูก ลากาแซต นั่นไง
Pinged one through.
ขอก่อนเลย
It's Lacazette!
โอ้โหดิเซฟ
It's broken loose, and they've been caught out here.
น่าจะลากเข้าไปอีกนะ ล้ำหน้า ซะด้วยว่าทำไมกองหลังไม่วิ่งเลยเว้ยเมื่อกี้
Perez gets flagged offside.
ว่าทำไมกองหลังฝั่งเขานิ่งๆล้ำหน้านี่เอง มา มาครับใจเย็นดักตัวก่อนโอ้โหมาส่งตัวกลาง
Conte.
ขอนะ
Bruno Fernandes.
ขอนะครับใครก็ไม่รู้ที่ผมเจอนะผมขอขึ้น หนึ่งพันหกร้อย ครั้งแรกนะกันในชีวิตที่เล่นเปสมา
Scholes.
ขอละกันนะคลิปนี้นะ
Cafu.
คาฟูสวยพี่ เฮ้ยเยี่ยมเข้าทางดีครับไป
Perez did well to step in there.
ไปก่อน ใครก็ได้ใครก็ได้
That was more than necessary. Just brushed off the ball there.
โอ้โห เฮ้ย โอ้โหโดนบังอีก เยี่ยม โอ้โหไม่ เยี่ยมเลยว่ะคุณผู้
Great strength, too strong for his opponent.
ชมต่อบอลไม่ได้เลยครับ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์หน่อยเด้อนะครับไม่รู้
Scholes
มันอะไรก็เมนทักทายได้เลยครับผม
tries to switch the play.
จะโดนเอานะเนี่ย
Bruno Fernandes.
โอเค
That always looked inevitable.
ใจเย็นอาชาวิน เดี๋ยวมีเปลี่ยนเดี๋ยวมี เปลี่ยนนะครับแมตช์นี้
He's dealt with that really well.
ตึงต้องเปลี่ยนตัว
And here's Perez.
สวย จ่ายแรงอีกครับปีเรส โอ้โหพลิกสวยแล้วนะ
Bruno Fernandes.
ตะโกทำชิ่ง
Not long left, and still we await the breakthrough.
วิ่งมา ครับโรมาริโอ แล้วตัวใน แล้วได้ด้วยครับมาคัส
Here's Rashford.
บรูโน่เฮ้ยรับสั้น ยังไงกระแทกเยี่ยมเบเลลิน
Oh, it's a fine challenge and it goes his way.
โอเคสวนกลับครับ
Grosicki.
ใจเย็นอา เล่นกับลา
It's Lacazette.
ไปลาช่องนี้สวย
He spotted the run and played him through.
โอเควิ่งมาปี เลส
He could be in here.
เยี่ยมเดอะแบกหัก
Now it's Perez. He's had a shot.
โอ้ย มาแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โห
Just to pick me up Whole game.
หนึ่งศูนย์ครับโรแบร์ปีเรส
Oh, high quality goal.
มาแล้ว
Lovely first touch.
ตัวแบกของผมเฮ้ย
Sumptuous second.
ใจเย็นทีเด็ดลูกเคลียร์ เบิร์กแคมก็หมด เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
Arsenal break the deadlock.
เอาหน่อยเอาหน่อย
Look, he's the winner everyone expects the ball.
เอาหน่อยบรู โน่
Bruno Fernandes!
โอ้ มันต้องอย่างนี้ครับ
Oh, what a wonderful stop!
มาเดี๋ยวเปลี่ยนตัว ก่อน
Oh, that's a sparkling save.
เดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อน มันต้องอย่างนี้ครับปีเตอร์เช็ค
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
โอเค ไปครับโอเดกาด โอเดกาดเนาะมีตัวเดียว อืมเอาเดอะแบกออกไปดีกว่า มาเดอะแบกดีกว่านะครับ ลูกเดียวก็พอแล้วนะครับมา ขอหน่อย ลูกเดียวนี้ไปแล้วหนึ่งเก้านะ ครับเก้าไปแล้วหนึ่งข้าง
Both sides then taking this chance to turn to their benches.
ถ้าไม่โดนตีเสมอ โอเค ไปก่อนเยี่ยม
Hector Bellerin plays it forward.
เบาเบา รอ รอเติม เบาก่อนลากา
Lacazette.
รอ ส
And he's on his way!
วย ลุงเบิร์กตัวไหน สวยครับ เดลิกอีกแล้วเหรอ
And he's there cut out.
รู้เลยนะครับเหลี่ยมเดลิกโคตรดีอ่ะ มา
Arsenal are clearly looking to kill this game off.
กำลัง ฟิตเลย
It's keeping the ball away from the other end too.
สวย ดีวิ่งไล่อย่างนี้ กำลังฟิตเลย ยังติดแล้วอาชามา โอ้ย เอาอะแปดสิบแล้ว แปดสิบแล้วคุณผู้ชม สวยเสาสอง
Surely a shot.
เสาสอง
Header!
โอเค
He scored!
มาครับลุงเบิก ไอหัวเพลิงไม่ไม่ใช่หัวเพลิงหัวแดง
They are cruising.
สองศูนย์ฮะ
What a great header.
มาแล้ว ครับ
Got plenty on that. Well, look, it's it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong, then you'll struggle.
ลุง เบิก ทีนี้ก็เหลือแต่ทีเด็ด ลูกเคลียร์ โอ้ เยี่ยม ออกหลังไป
But that is beautifully met. It really is.
มา น่าจะไม่พลาดนะ
Well, it's an inspired substitution.
สองลูกอีกหกนาที แต่อะไรก็ เกิดขึ้นได้
Terrific move by the boss. That's how you make an impact as a sub.
มา
You know, when most are tiring, you can impose a freshness and energy to best effect.
รอครับ สวย โอเดขวามี
What an introduction.
เยี่ยม โอ้โหจ่ายติดครับ มาแล้วเอ็งโกโลกองเต้กองเต้ควบมา
Arsenal themselves a two-goal cushion.
โรมาสวย ตัดฟาวก่อน
And he has been fouled there.
ฟรีคิกไปครับ สองศูนย์เอาแล้วครับ หนึ่งพันหกร้อย ใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้เข้ามาแล้วครับ สโคด้วยครับ โอ้โหมีการเปลี่ยนครับ ขอให้เป็นเกมที่ดี ครั้งแรก หนึ่งพันหกร้อย ครั้งแรกจะได้หรือเปล่า แล้ว โอ้โหเข้ากรอบด้วยฮะ
Great reaction.
แม่ตัดสินใจยิงเลย
He's done very well to get to that.
ไป ก่อนครับผมหวดก่อนนะไม่สนใจแล้วนะ
Rashford sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
โอเค โอ้โหใจ ยังติด เราทด สามอย่างนี้น่าจะเรียบร้อยนะ โดนยิงก็น่าจะเรียบร้อยนะเอ็มสวยเคลียร์ก่อน มา โอเคน่าจะหมด เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย
That looks a foul.
จริงๆ
Referee's given it.
หนึ่งพันหกร้อย แต้ม ครั้งแรกในชีวิตตั้งแต่เล่นเอ้า
It's going to be a goal kick.
ไม่หมดเหรอ โอ้โหเสียฟาวน่าจะหมดนะน่าจะหมดของจริงโอเคครับผม
And it's
มาเดี๋ยวไปดูว่า เฮ้ย มันต้องลุ้นนี่ว่าว่าเพิ่มกี่แต้ม แป๊บนึง เดี๋ยวไปดูนักเตะก่อน ปีแรดด้วยเดอะแบกจริงๆว่ะคุณผู้ชมมาไปดูไปดู ไปดู ไปดู เฮ้ยโอ้ย โอ้โหหนึ่งพันหกร้อยเป๊ะ หนึ่งพันหกร้อยเป๊ะคุณผู้ชม โอ้ย โอ้โหถ้ามันเก้าเก้านี่หยาบเลยนะ โอ้โหได้เดี๋ยวว่ะคุณผู้ชม ดังฝันความ สุดยอดตามเป้าหมายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม โอ้โหขอบคุณมากนะผมฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ให้ด้วยเด้อเดี๋ยวมาเจอกันครับผมขอบคุณครับ